ว่าสวยนี่ยกเลย <laughs> สวยสุดแล้ว
โอเคไลฟ์ใหม่เรียบร้อยนะครับผม อยู่ไกล
ต้องไปหมองหันเบิ้ง
ใช่ครับบ้องนี่มันมีสัญญาณอยู่
มีใส่เงินวะ
ซี่ แม่แหม่มให้พี่บัวแซม แม่หมวย 1,000แม่ประออนแม่เข็ม แม่เข็ม300ไม่ใช่เหรอยาย
ลงของแม่ตุนตูนกับแม่เข็มแล้วนะ ถ้าแม่เข็ม300ก็ต้องเพิ่มอีกถุงหนึ่ง
ใช่
300ก็เดี๋ยวไปมีเพิ่ม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีเรื่องของคุณแม่ตุนตุนแม่เข็ม300ไม่เห็นแม่พิมพ์แต่ว่าข้างหน้าว่าเอ๊ะให้ซุ้มเขียวหรือให้ธันวาอย่างนี้นะคะ
แม่งั้นเอาให้ธันวาแล้ว
ให้ธันวาใช่ไหมคะโอเคก็จะมีแม่เข็มแม่บางออน
แล้ว แม่เข็ม แม่เข็ม2หรือ3
300ของแม่เข็มแล้วก็คุณแม่บางออน200แล้วก็แม่ตุนตูน
แม่ออนให้พี่บัว
แม่บางออนให้พี่บัวนะคะ
แม่เข็มนี่ให้ธันวา
แม่เข็มให้ธันวาเสร็จแล้วก็มีของแม่ตุนตูนนะคะ
แม่ตูนตูนนี่ให้
ใช่ค่ะท่านให้ธันวาหรือว่าให้ซุ้มเขียว
แม่ตูนตูนนี่ให้
ให้ธันวาไหมคะ
ธันวา
ค่ะก็จะมีกล้วย500มันแก้ว500อะค่ะ
มันแก้วก็จะได้6ถุงใหญ่ มันแก้ว 6ถุง
มันแก้วของคุณแม่
เสียบแบตนั่งดูไลฟ์บัวแถว
มา
โอเค
ตากมันแก้วแล้วค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ
นี่ ของคุณแม่เข็มเมื่อกี้ให้กินไปถุงแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้กินใช่ไหม
โอ้สะดุดแล้วเนี่ย
เพิ่มมันแก้ว
มันเกี่ยวมัน
มันแก้วมันออเดอร์เพิ่มอยู่
เดี๋ยวถุง
หลายพ่อใหญ่ให้ยก ยักทุงใหญ่
มาหลามายกไปเบิดแต่หลาไม่ต้องขาย อันว่าท่านขายมาแอลมา ยกไว้อันไกลๆกันยกไว้ทั้งหลังสวนน่ะหลังแตงโม
สัญญาณเน็ตมาแล้วนะครับไม่ต้องขยับไปไหนนะครับอันนี้ของคุณแม่พิรมพรนะครับอันนี้ของแม่ตูนตูนนะครับมันแก้ว500ข้าวโพด500แล้วก็อันนั้นคุณแม่เข็มกับป้อนไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็มี ออเดอร์เพิ่มเติมไหมฮะมีเพิ่มเติมไหมฮะ ถ้าเราอยากจะสั่งให้พายธันวา
ไม่ต้องขยับไปไหนนะครับนี่ของคุณแม่พิรมพรนะครับนี่ของแม่ตูนตูนนะครับมันแก้ว
เสียงกินไหม
อือฮึ
อันนี้มันตุ่นเป็นผุนเดียวลงแซนผุนเดียว
ฮะ
แซนผุนเดียว
อันซื้อมือหนึ่งให้ทั้งหมดต้นชาว7-8ต้นเลย
นั่นนะ ว่าแต่มันเป็นไหมลอมเหรอวะ มันลอมไป พยาหูยังเปิด YouTube เลย ต้นกระบอกตักบาท
อาทิส่วนไปอันกินปลาเผาบ้านนั่น
แมคโคร
แม่โคแม่แก้ว มื้ออื่นไปวะ
ไปบ่ได้แล้วจังซี่เนาะ
จากสร้างดีๆมันก็เป็นจังซี่นะลุงเนาะ
เนาะโมโห
สองโตสามโต
มามันบ่ได้ใส่ปอกมันหยังดอก เพราะว่ามันเล่นแห้ง
เนาะ
มันเล่นกล
สร้างหน่อยมันต้องใส่ปอกบ่ใส่ปอกบ่ได้มันเป็นจังซี่ฮู้อยู่ตัวเองแต่ว่ามันช่วงนั้นเขากำลังโจมตีเด้
เออ ก็เลยว่า น่าจะบ่เป็นหยังแต่ว่าแจ็คพอตมันออกที่เฮา
ครับ
ผู้อื่นเขาใส่บ่ใส่บ่เป็นหยังแต่เฮานี่
ไอ้ล่าผูกตามหน้าจังซี่ขึ้นเล่นน้ำกันแท้ก็โอ้โหอยู่ผู้เดียวเนาะ เล่นแห้งนำ เล่นบ่แม่นเบาๆเด้อตัวนี้
เมื่อวานเนี่ยคั่วตะเกิดเกือบถึงอีก
แต่เกิดมาเบิ่ง ลุกขึ้นมาปึ๊บคั่วเอาเลย
หมอแล้วนอนจังซี่แล้วตะเกิดเขายังมันอยู่ต่ำมันอยู่สูง
เออมันคั่วเอาเลยวะ
คั่วเกือบถึงจังว่าโอ้ย แม่โคจกขึ้นมาใส่
ใส่ไมโครอีก
ใส่เอาปุกกี้แม่โคจุบเลยนะ
โอ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เหลือที่8ถุงละ
ครับเด้อลูกเออครับสวย
อ้าว
ครับเด้อลูกเออครับสวย
มาแล้วมาแล้วเน็ตมาแล้ว
มันแก้วเหลือ9ถุง
มันแก้ว
ปลาเหลือ1ถุง
แล้วก็อีกสามอีกอัน อร่อยคืออย่าง
แต่ตัวว่าออเดอร์แล้วไหม
ฮะ
ของแม่เข็มกับของ
อ๋อ300เนี่ยมีแตงกวาถุงนึง จะเป็นกล้วย10ใช่ไหมทีนี้
อันนี้ต้นมะกรูดป่ะ
ครับ
นี่ไงวันนี้
ขึ้นหมดแล้ว
มันบังคับออกวะอะไรเนี่ย
หมดแดงเด้อมาแล้ว แดงมาแล้วหมดแดงมาแล้ว
ยายเป็นโฆษกให้หน่อยยาย กล้วยเหลือ10ใช่ไหมมันแก้วเหลือ9
ค่ะ
เออเอาบางนี้บ่เอามุมนี้ไว้ยาย มันจัง เจ้ามานั่งในย่ายนี่ในมุมนี่ดีแห้งเป๊ะ แต่ว่ามันก็บ่เห็นอีหยังเนาะ รู้สึกไปเบิ่งสร้างไกลๆ
พายธันวาค่ะ FC เรียนเชิญนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC เรายังมี กล้วยเหลือ ขอบพระคุณค่ะแม่ ขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาพายธันวา
เดี๋ยว
รับเป็นกล้วยนะคะแม่
ย่ายบ่ได้ดอกตอนผมกองเก้าข่อยเอา
ฮะ
บองนั้นบองนั้นน่ะบองนา
บ่เห็นบ่
ต้นไม้เขาอะ
ใช่เจ็บใครยามีครับมีเงินมีทองไหลมาเยอะๆครับเอาเจ็บให้ใครเจ็บใครยามีเอาให้กินเลยเนาะ
พายธันวานะคะ เอาให้กินเลยละเอาให้กินเลย
ครับ
จะได้มีแรงตรงนี้เราก็มีหญ้าเช่นเคย แล้วก็จะมีกล้วย มีหนองยางหลาย มันก็สิเจ็บตามเมื่อคืนนี่ละ
ตอนมีเรื่องตอนมีเรื่อง
พริกมันไหล โอ้คนมีเรื่อง
ความศักดิ์สิทธิ์ยังมีชีวิตอยู่บ่เนาะ ตัวไหนตัว
ครับ ธันวาครับ เสียงหน่อย เสียงหน่อย ไม่ต้องยกรอหรอก